เอาละครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมในเกม Plants vs Zombies The Cursed นั่นเองนะครับผมนะ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับผมนะเราก็ซื้อพืชใหม่แล้วก็ได้ลองของดีกันไปเลยนะครับผมนะหือยังโหดนะครับผมวันนี้เรามาต่อกับด่านหลังคาแล้วนะครับ คิดว่านะครับผมนะโอเคไป let's go มาเอาว่าด่านหลังคาเฮ้ยมันมีเพลงที่ผมชอบที่สุดเลยนะเว้ย Get the Roof นะครับผม โอ้นี่นายรอดหมอกมาได้เลยเนี่ย เยี่ยมมากเลยนะฉันคิดว่านายเนี่ยเชี่ยวชาญในการจัดการซอมบี้เลยสินะ เอาล่ะทีนี้มันเป็นหลังคาแล้วล่ะ ใช่แล้วนายต้องใช้คาตาเพาที่นี่ยังไงล่ะ เพราะว่าการโจมตีปกติเนี่ยมันจะติดหลังคา ก่อนนะโชคดีแล้วกันนะ นายน่ะจะต้องเจอซอมบี้ที่ตัวใหญ่และน่ากลัวมากเลยล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ส่วนที่เก้าเป็นอมตะเหมือนกับหลังคาของฉัน เออหลังคาแม่งแข็งแกร่งมากมาครับผม let's go กลางวันแล้วน่าจะได้แสงพอแล้วนะฮะ ว้าว Get the Roof เอาว่ะอย่างน้อยก็มีเพลงนี้ยังแจ่มเลยทุกคน Oh my god best song ever บอกเลย เออเดี๋ยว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 อย่า อากันไว้ก่อน เฮ้ย บ้านอ่ะเขาใช้ Get the Roof ปกติเลยเหรอ โอ้ประทับใจมากบอกเลยจริง เอ้ย Cabbage Pulse อุ้ย Cabbage Pulse ตีเร็วและแรงมาก ใช้ได้ครับผม เออมา โอ้โห โอ้โห จะมีอะไรดีกว่านี้อีกวะเนี่ยโอ้ my god สุดยอด โอเคครับมาเตรียมพร้อมฟาร์มของแล้วเรียบร้อย ระเบิดไปเออแม่งได้ตัวเดียว โอเค ระยะอะไรมันไม่ถึงด้วยนะฮะ โอเคกันไว้ก่อน มา โด โอเคกูเข้าใจจังหวะแล้ว จะมา mix ตรงนี้นี่เอง จริงอะเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะว่า ending กับ โอ พี ของผมอาจจะเป็น Get the Room มาเลยนะครับผมนะ
Okay.
เฮ้ย นี่ Perfect Card Match ด้วยว่ะ เพลงของซิลโน่นะครับผมนะ เอาว่ะ นี่คนทำเกมชอบโทโฮเหมือนกันเลยนี่ คุยกันได้ยาวๆแล้วแหละแก Spooky Dance ตึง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 โอ้ยโอ้ยเอาว่ะพอสำหรับโบเวอร์ครับทุกคน Let's go มา flag หนึ่งแล้ว อะไรจ้า bye เฮ้ย ข้างหลังไม่ตาย บึ้มไปดิวู้ฮู้ โอ้เพื่อนบ้านฉันมีของดีมาขายด้วยล่ะ เอาว่ะ ไหนของดี Roof Cleaner นะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นที่ดูดเงินใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กลางวันได้หรือเปล่านะครับผมนะ โอเค ไม่รู้ รวย ซื้อ ซื้อ ซื้อให้หมด รวยมาก Let's go Deathlord Heaven ผมไม่แน่ใจว่ามันวางตอนกลางวันได้หรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะ อ่ะ ทอนัดด้วย อ่ะฮ่า มา Let's go อย่างน้อยที่สุดคือมันมี Get the Roof อะ อย่างน้อยคนทำ mod คือเขารู้ว่าเพลงมันดีจริงๆเว้ย นี่แหละของจริง อยู่จนไปถึงภาคสองอ่ะคุณคิดดูดิ เริ่มมาแล้ว เออว่าบนข้างบนมีโอกาสเจอจาราบาโน่ปกติไหมเนี่ย เจอทีนี้ก็จุ้งเหมือนกันนะโอเคแสงมา เอ้ยเออเงินดูดให้นี่หว่าลืมไป โอเค ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะครับผมนะ อ่ะอย่างน้อยอย่างที่ผมเข้าใจนั่นแหละก็คือแม่เหล็กทองคำเนี่ยสามารถดูดได้นะครับผมนะแต่ปกติแล้วไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นหรอกนะครับผมนะ
Okay.
เพราะเราส่วนใหญ่เราก็กดเก็บเองหมดนั่นแหละนะฮะเงินนะ โอเค อ่ะเนี่ยมั่นใจได้แล้ว let's go โอ้โห คือมีแสงเยอะไปทำไมวะ เออ น่าสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เอาดี เอาดี เอ้ย ข้างหลัง no โอ้โห มันเอาไป คือในนี้ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เพลงเปลี่ยน โอ้ย ตึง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  เฮ้ย stop no โปโกมันเด้งแล้ว โอ้โห มันโดดข้ามไปแล้ว Jesus โอ้ย ทันทัน อุ้ย เกือบเกือบเกือบเอ้ย final ชินแล้ว โปโกโปโก เอ้ย สวย โอ้ โดดไปข้าม เออ นั่นแหละ สวย แม่งไหลเลยไหลเลยมันเรียบร้อยไปแล้ว โอ้โห เพลงปาไปร้านเฉย ตายนะ เรียบร้อย บอกเลย Cannon Pulse โคตรเก่ง ยิงไฟพีออกไปเหรอ เอ้าไม่ใช่ยิงข้าวโพดแล้วด้วยนะ เฮ้ย Gargantuar มาฮะ let's go ผมเชื่อมั่น Cannon Pulse เก่งอยู่นะเวอร์ชันนี้นะครับผม โอ้โห พื้นที่ pot แม่งเหลือน้อยมาก อ่ามา ยิง เอ้ย ไม่เห็นลูกไฟด้วยนะเบรอไม่เป็นไร เอ้ย เนย โอเค มันยิงไม่เห็นนะครับผมนะ แต่ว่า อ่ะ รู้ว่ายิงก็โอเคแล้ว เฮ้ย นี่มาใกล้ๆเพื่อน double อืม แบนไปดิ แบนไปดิ โอเคครับ ได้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 ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop เลย เอาว่ะ อย่างน้อยคือ damage มันไม่แย่เลยนะโอ้แต่ว่าอาจจะยิงช้านะ อันนี้เนี่ยสังเกตได้อยู่นะครับผม โอ้โห มันตีข้ามไอตัวถือ screen door หมดเลยนะครับผมนะ เยี่ยม เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจมา ตำรวจ เอาเลย เหยียบมันเออยู่ไปดิ โอ้โห การไม่เอา cabbage เผามา มันอาจจะพลิกชีวิตผมเลยก็ได้นะได้ โอเค ตอนนี้แสงเหลือเฟือแล้วครับ เรายังมี blower อยู่ โคตรพ่อโคตรแม่ ultimate weapon เลยนะเนี่ย มาฮะ flag หนึ่ง let's go โนนัวเลยเพื่อน โอ้ มามามาใจเย็น เอาดิ เก่งคนเดียวเรื่องไงวะ อุ้ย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  จังหวะนี้นัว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 อะไรครับพี่ โอ้โหอย่างอย่างชอบ มาดิ เก่งจริงก็มาดิวะ โอ้โหบอกเลยละลายหมดนะครับ ขุดออกโอเค วางไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ยึดพื้นที่ เขาเรียกยึดพื้นที่ พื้นที่ของนายเป็นของฉันทั้งนั้นแหละ เออว่ามีการเอ้ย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  อะไรอะไรตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำรวจรู้จักนี่เปล่าสควอตแบนไปดิตำรวจอะ ไฟเดอร์เชด เอ้ยการทั่วมาการทั่วมา การทั่วมานี่เราไม่ตาย โอ้มันปีนมันปีนมันปีน เยียบอืมสวย เออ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 หยุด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  กันไปก่อน เอาดิตายตายตายบอกเลย infinity stun น่ะจริงๆเอ๊ะ Gargantuar จะบินได้หรือเปล่านะคุณรอดูกันดีกว่าโอ้โหอะไรวะ โอเค ได้เมล็ดกาแฟมาแล้วครับผม นั่นแหละบอกเลย strong โอ้โห เฮ้ยนี่อะไร Mega Jeff Smash นานี้ เอาละมีตัวปั่นเพิ่มอีกแน่เลยผมว่าค่อยๆบิวไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมกระถางกระถาง recharge เร็วมากเลยนะ ใช้ได้ครับ โอเคหลายเลนหลายเลนหลายเลน ไม่เป็นไรใจเย็นครับได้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 หนีก่อนแล้วกัน โอ้โหแค่แบบพร้าวปลาเร็วมากปลาเร็วมากๆบอกเลย มันเร็วพอๆกับ pea shooter ปกติเลยมั้งเนี่ยโอเคแล้วก็ไอ้แม่เหล็กอะไว้กลางๆชัวร์สุดนะครับ โอเค รอปลุกอีก ปลุก ตื่น เออแค่นี้แหละ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะฮะบอกเลยถ้าวางตรงเนี้ย ทั้งแถวสบาย เฮ้ยหยุดหยุดอืม โอเคอ่าโอเคได้แล้วเรียบร้อย ตัวแม่เหล็กลากอยเอาเว้ยเอ้ยสบาย โอ้ยตัวแม่เหล็กแล้วอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลยจริง Let's go เอามาดูดแม่เหล็กมาให้หมด ดูดเหล็กหมวกเหล็กมาให้หมดแม่งเยอะมาก โอเคมาครับเรียบร้อย แสงเพิ่ม มาแฟกหนึ่งมาโอ้โหผมเลยอย่างชอบเลยด่านลูปเนี่ย อุ้ยมันดูดมันจากไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ยไหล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  โอเค แสดงว่าไอ้ข้าวโพดเนี่ยคือมันตีช้าเกือบเท่าเดิมเลยนะครับเท่าที่สังเกตแล้วนะแต่ cabbage อะตีเร็วมาก โอเค วางเพิ่มไป อย่างน้อยมั่นใจได้แล้วระดับหนึ่ง อืม อยากเห็นในนี่เลยนะอยากเห็นเมลอนเลยนะเนี่ย ขอ damage หนักๆเน้นๆน่ะจริงๆดูแบบจุกๆไปเลยจ้าหมวกเหล็กมึงเยอะมากแม่งเอ้ยหมวกเหล็กจุกๆนี่แล้วจุกๆ you know โอ้ โอเค มามากันทั่วมาครับเอ้ยกันกันกันถ่วงเวลาถ่วงเวลา อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เนย เอาสิ ยังมีพลังของเนยอยู่ด้วยแถม damage แรงขึ้นด้วย อ้าวโอ้แม่เหล็กเคาน์เตอร์ได้เยอะมากผมบอกเลยจริงเอาว่ะเฮ้ยอิมอิมอิมโอ้ไม่ใช่อิมใช่
Okay.
Jesus โอ้โอ้ stop เลย มันไม่ใช่อิมโอ้โห เอ้ยตายก่อน ตายก่อนเกือบแล้วกูเกือบตายแล้วโอเค มาครับแฟกสอง มันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวพิเศษอยู่นะ เอ้ย เอาละเอาละ จังหวะนัวๆอย่างนี้แหละ ระเบิดนี่แล้ว โอ้กันทั่วกันทั่วอุ้ยหลุมศพหลุมศพ ยังอุตส่าห์ตามมาโลกนี้อีกเหรอวะ เฮ้ยยา โอ้โหกันทั่วโอ้ my god โคตรเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาเมาเมาอยู่ไหน ไปนัวแล้วนัวแล้วจะไหวนัวแล้วระเบิด นี่แล้ว โอ้โหเร็วเร็วเร็วอุ้ยอุ้ย อือหือ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้เด็ดขาดกูพูดเลย โอ้ไฟดอนชีต มันยังมีตัวพิเศษอยู่นะแม่งอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย โอ้ พืช cooldown ไม่ทันทุกคน โอ้เฮ้ยระเบิดโอ้โหวางไม่ทัน โอ้เก็บเงินไม่ทันโอ้ เอาดิเอาดิ ตาย ระเบิด นี่เรา ยังไม่ตายเหรอวะ เอา นัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัวไม่ปกติตัวดึงกันโอ้โหแม่งหายเกลี้ยง ตาย โอ้โหตัวนี้มันเฮ้ยเฮ้ยมันแทบไม่สตันเลยเฮ้ยโอ้มันเหยียบทิ้ง โอ้ นี่เลยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหมันเหมือนยิ่งกว่าการกันทั่วอีกวะเนี่ย มันคืออัปเกรดการทั่วหรือเปล่าแม่เหล็กไม่ดูด้วย โอ้ my god อัดเข้าไปอืมนั่นแหละ โอ้โหมึงทุบลูกแล้วโอเค เฮ้ย เชี่ยมันมีตัวธรรมดาที่แบบ อัปเกรดขึ้นหลายขั้นน่ะ โอ้ในสุดนายก็เจอที่รดน้ำแล้วสินะโบรดน้ำน่ะ เขาพูดตามตรงเลยนะ ฉันจะแนะนำ Zen Garden ของนายให้ยังไงล่ะ เอาล่ะลองรดน้ำดูสิ พอโตโตเป็นต้นใหญ่แล้วก็จะให้รางวัลด้วยนะ ขอให้มีความสุข โอเคครับรดน้ำ ได้ตังค์ โอเค คอยรดไปเรื่อยๆนะครับผม เอาว่าเพลง Zen Garden ก็มีเว้ย รดไปฮะ อุ๊ยอุ๊ยต้องใช้ปุ๋ย ต้องไปซื้อปุ๋ยด้วยยินดีต้อนรับสู่สวนเซนอันสงบของฉันน่ะนะ นายสามารถซื้อปุ๋ยได้นะเพื่อนนะ โอเค ลองดูรอบๆก็ได้นะ มีต้นอ่อนใหม่โอเคครับอ่ะให้ปุ๋ยไป โอ้ time warp อย่างนั้นเลยโอ้ Zen Garden น่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะ นายนะไปดูได้ทุกเมื่อเลยนะที่เมเมนูน่ะ และมากไปกว่านั้นได้เวลาที่ป้องกันบ้านของนายแล้วเพื่อน ฉันขอเตือนเลยนะ นายจะต้องเกลียดอีกห้า episode ต่อไปแน่ๆเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่ามันจะมีโทรทันและเมกาเจฟสมาร์ทออกมายังไงล่ะบอกเลยนะนั่นน่ะฉันให้ข้อแนะนำแล้วนะ ทวงเวลาให้ได้มากที่สุด แล้วนายควรจะใช้พืชอะไรใช่ไหม Kernel Pulse กับ Ice Shroom นั่นแหละดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันใช้คู่กันไม่ได้นะ ยินดีต้อนรับสู่สวนที่สิบ Big Bad Jeffy ชี้เป่งแล้วครับทุกคน โอ้ my god โอเคห้าขีดห้าอันนี้เป็น Chomper ล้วนหรือเปล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
Okay.
โอเคนะ อันนี้ไม่ยากมากนะ สบายสบายโอ้โห easy หนู มีแค่นี้เองเออขอเบิ่มเบิ่มไม่พี่นะ เอ้ย อะไร มาดิ คุยกันก่อน มาคุยในกระเพาะกูนี่มา Chomper ไม่ได้กล่าว โอเคครับ มา flag หนึ่งแล้ว อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก โอ้เอ้ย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 อะไรอะไร อะไรอะไร ไม่ดิ ไม่ดิ ไม่ดิมีข้างหลังแม่งกินไม่ได้ อะไรอะไรเราอะโกงโกงและโกงและบอกเลยเนี่ยโอ้แน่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 ทอนัทอู้ทอนัทเหรออู้ทอนัทอู้ทอนัทเด้อตายไปซะ โอเคครับ มาแฟกสองแล้ว ไม่ยากนะแต่น่ารำคาญมากเลยจริงระเบิด โอ้ย อะไร Gatling coming โอ้ Gatling coming ยังไง ก็มาดิวะ อุ้ยโนนัวกันไปจังหวะนี้ขุดออกระเบิด นี่แล้ว นี่นี่รู้จักว่าแดก นี่นี่นี่เพื่อนเราพร้อมเสมอสำหรับนายน่ะ เรียบร้อย จบคลิป